คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้เมื่อวานรายงานกันไปที่เมียโดนสาดน้ำกรดคุณปิ๊กเล่าให้ฟังเนาะ
จำได้โอเสียโฉมไปเลยอ่ะ
เสียโฉมไปเลยแล้วเนี่ยเกิดขึ้นมา5 เดือนแล้วยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะเนื่องจากว่าต้องไปอยู่ในห้องไม่ให้มีเชื้อโรคเข้าไปหลายเดือนแล้วก็ออกมาพักอยู่ห้องข้างนอกของโรงพยาบาลแต่ว่าแผลยังไม่แห้งและนี่คือคลิปที่เธอออกมา Live ขอความเป็นธรรมว่าสุดท้ายแล้วทำไมผัวยังไม่โดนจับแล้วนี่ชีวิตเธอเปลี่ยนไปเลยนะสำหรับคุณกฤษดาหรือคุณหญิงอายุ 28 ปีถูกผัวเก่าชื่อสุธีหรือว่าในรามอายุ 29 ปีขี้หึงอารมณ์ร้อนแล้ววันที่เธอโดนสาดน้ำกรดคือวันที่ขอเลิกและให้ผัวมาเก็บเสื้อผ้าที่บ้านผัวทำทีเหมือนเตรียมอุปกรณ์ ล้างสนิมเธอก็เข้าใจว่าเดี๋ยวก็คงจะออกจากบ้านไปเธอเองก็ผูกเชือกรองเท้าปรากฏว่าในรามเอาน้ำกรดที่เตรียมไว้สาดใส่หลัง ก็คือเวอะหว่าตามเมื่อวานที่เรารายงานให้ฟังแถวแถวสะบ้าย้อยสงขลาเนี่ยนะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าไม่เป็นข่าว คดีจะคืบไหมก่อน พอเป็นข่าววันเดียวคุณปิ๊กเมื่อวานตำรวจออกหมายจับผัวละ
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้ต้องนานน่ะไม่ได้ออกหมายจับถึงขนาดว่าเห็นบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยไปมีเมียใหม่แล้วแล้วก็โพสต์รูปแบบโอ้โหหวานแหววเลยทีเดียวนะ
ใช้ชีวิตปกติมีความสุขดีในขณะที่เธอยังอยู่ในโรงพยาบาลไม่ได้ออกมาเลยตั้งแต่วันนั้น วันเดียวเท่านั้นล่ะค่ะพอเป็นข่าวปั๊บตำรวจออกหมายจับให้เหตุผลว่ารวบรวมหลักฐานและรอใบรับรองแพทย์อยู่ ก็แล้วแต่คำชี้แจงไปนะคะแต่ว่าสังคมก็ตั้งคำถามอยู่ดีถ้าไม่เป็นข่าวจะโดนออกหมายจับไหมอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเธอโดนสาดตั้งแต่7 พฤศจิกายนปีที่แล้วอะค่ะเราถามญาติของเธอค่ะมีคุณยายแพ้วนะคะยายแพ้วชัยม่อมอายุ75และคุณแม่เพียนแก้วเขียวอายุ58ยายบอกว่าหลานฉันอยู่กินกับผัวคนนี้มา10 ปีนะคะในวันที่เขาเลิกกันก็มีการโทรศัพท์ถามว่าจะไปเก็บของไหม ฝ่ายในรามก็บอกเดี๋ยวจะเข้าบ้านไปเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้าน หลานฉันก็ตามไปแล้วก็ไปดูก็เห็นว่าเขานั่งอยู่หน้าบ้านบีบน้ำกรดใส่ภาชนะ หลานก็ถามว่าทำอะไร ในรามบอกว่าบีบน้ำยาขัดสนิม สนิมมันเกาะเหล็กก็เข้าใจอยู่แบบนั้นจนกระทั่งก้มลงผูกเชือกรองเท้านั่นแหละโดนสาดโครมเข้ามาโอ้ปวดแสบปวดร้อนแล้วไม่ช่วยเหลือด้วยนะคะ อีกฝ่ายไม่ติดต่อมาเลยค่ะหลังจากวันนั้นให้เงินมา400 บาทแค่ครั้งเดียวยายสงสารหลานมากแถมในรามมีเมียใหม่อยู่สุขสบายตามที่คุณปิ๊กเล่าให้ฟังเมื่อวานนะคะอยากให้ตำรวจจัดการเข้าข่ายพยายามฆ่าเลยนะทำไมตั้ง5 เดือนไม่มีความคืบหน้าเลย นักข่าวตามบ้านในรามเจอนะคะ พอไปถึงบ้านในรามไปเจอน้องสาวค่ะ น้องสาวในรามอยู่คนเดียวตำรวจ เห็นบอกว่านำตัวในรามไปแล้วค่ะน้องสาวอธิบายนักข่าวเราแบบนี้นะคะบอกว่ามีการส่งศาลจังหวัดสงขลาฝากขัง โดยพ่อแม่ไม่ได้ยื่นประกันตัว พอไปถามตำรวจสภ.บ้านโหนดค่ะบอกได้ว่าเรียกตัวในรามมาแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเมื่อ18 มีนาคม นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ส่งตัวไปฝากขังก็คือเกิดเหตุ นำตัวในรามตั้งแต่ 18 มีนาแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมก็คือ 2 วันที่แล้ว จนกระทั่งเมื่อวานนี้ฝากขัง แล้วก็ชี้แจงสาเหตุที่ล่าช้าอย่างที่บอกรอใบรับรองแพทย์นะคะ เพราะว่าผู้เสียหายรักษาตัว 2 โรงพยาบาล แล้วต้องรอให้ผู้เสียหายอาการดีขึ้น แล้วก็เหมือนกับสอบปากคำในลักษณะของความเป็นเหยื่อนะคะ ตรงนี้คือคำชี้แจงออกมาลองฟังดูค่ะ อันนี้น้องสาวอธิบายนะคะ ดูว่าเข้าใจได้หรือไม่แต่เรายังไม่ได้สัมภาษณ์ตำรวจนะคะ ในขณะที่คุณต้นอ้อค่ะ มูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะ ได้เยี่ยมผู้เสียหายเหมือนกันที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ เพื่อสอบถามคดีและช่วยเหลือค่ะ พี่สาวคนเจ็บบอกว่าคดีช้ามาก และน้องก็ยังอยู่ในห้องปลอดเชื้อหลายเดือนนี่เพิ่งออกมาเอง ทุกครั้งที่ไปเยี่ยม น้องจะบอกว่าคิดถึงลูกเสมอ ยังไม่ได้เจอหน้าลูกเลยค่ะ นะแล้วส่วนเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นมันหลายเดือนเกินไปกว่าตำรวจจะจับนะคะ
นะก็น่าสงสารนะเดี๋ยวรอดูครับว่าคดีจะเร่งรัดได้เร็วขนาดไหนนะครับ